แต่วันนี้ผมมีภารกิจต่อแล้วก็นั่งฟังจน ก็ได้ความรู้ด้วยที่ทอมเองนะครับแล้วก็ความเป็นห่วงเป็นใยของพี่น้องประชาชนของผู้นำท่านสมาชิกอบตเป็นมืออาชีพไม่ได้เลยนะครับทีมบริษัทที่รับทำเนี่ยไม่ได้เลย นะครับทีนี้ ไอ้หลายท่านก็กังวลที่พูดถึงว่าในข้อเสนอเขาอย่างเช่นน้ำเสียไม่มีฝุ่นไม่มีเสียงไม่มีความร้อนไม่มีอย่างเงี้ย มันเสียหายนะครับมันเสียหายมากเลยนะครับ คือบริษัทรับเหมาเนี่ยที่ผมบอกตั้งแต่แรกมันไปรับเคลียร์ไงพี่ทอมมันบอกว่ามันเคลียร์ แล้วมันก็บอกไปให้มันก็คงไอ้บริษัทเนี่ยคงไปเหมือนกับไปเคลียร์แล้วไปเคลียร์แต่ทางเนี้ยเขาไม่รู้หรอก ทาง เจ้าหงเนี่ยเจ้าของเนี่ยไม่รู้แต่ว่าไอ้บริษัทที่ไปรับเคลียร์นั่นแหละ แล้วนี่หายหัวไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น มันเกิดการสื่อสารที่ผิดพลาด ผู้นำ เขารับ ตรงไหน ทางนี้ก็ต้องอธิบายนะครับว่ามีการจ่ายอะไรให้ใครถ้าไม่ได้รับก็ต้องอธิบาย ให้ที่ประชุมได้รับทราบว่าไม่ได้มีการจ่ายหรืออะไรต่างๆแล้วก็ขอโทษพี่น้องประชาชนด้วยความจริงใจในประเด็นนี้ก่อนแล้วประเด็นอื่นเข้าไปว่ากันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านครับ มีอะไรหรือเปล่าอันนี้ก็คือประสบการณ์ ไม่ได้มีเลยนะครับไม่ได้มีเลยเพราะนั้นก็เป็นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับถึงรวมถึงประเทศไทยด้วยว่าจริงๆผมมาดูนะก็ใช่จริงๆประเทศได้สอเสือเลยเหมือนที่ทอมว่า ท้าย คุณต้องไปดูถนนเขาไม่ให้วิ่งแล้วนะครับแล้วมันจะไปต่อยังไงอันนี้ก็
ขอบคุณครับ400 ตัน 4,000 ตัน แล้วหลายๆลูกเป็นหมื่นตันแล้วเกิดระเบิดโลคราวอะไรเกิดขึ้น เราพูดให้เห็นก่อน และนี่เหมือนลูกบ้านของท่านเหมือนกัน ที่นี่มันที่ของชาวบ้านแล้วท่านมาสร้างแล้วใครจะไปยกบ้านเขาอันตรายไหม แรงดันมันสูงครับของท่านน่ะท่านต้องแรงดันสูง ผมไม่มีความรู้ครับผมเด็กป.4 แต่กล้าพูดกล้าทำ นะครับ ต้องศึกษาด้วยไม่ใช่บิดประชาชนไม่ได้นะครับคุณต้องศึกษาผลกระทบก่อนคุณซื้อ มาซื้อแล้วมันเหมือนบีบประชาชนไม่ได้ ผมขออนุญาตลุกนะถ้าเป็นที่ของท่านอยู่ข้างป่ายางเนี่ย
เทคนิคมา
เป็นแรงดันสูง ผมถามว่าข้างนั้นหมู่2ก็มีลูกมีหลานก็ต้องยกบ้านต่อไป สายประชาชนรับได้ไหมสิ่งอันตรายนะครับ คุณต้องศึกษาผลกระทบ ข้างๆได้ยอมไหมข้างๆรอบที่ว่า ผมอยู่ไกลครับอยู่วังน้องกราบผมไม่ตายด้วยหรอก แต่ผมเป็นห่วงผลงานข้างแต่ผมไม่พูดใครจะพูดครับ
รู้สึกว่าไม่สบายใจในเรื่องนี้มากเพราะฉะนั้นนะครับอยากให้น้องเป็นคนตอบนะครับว่ามันมี ข้อมูลความจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับไม่ต้องไปให้เจ้าของบริษัทเพราะเขาไม่ได้พูด นะครับ เพราะตอนนี้พี่น้องของเรานะครับรวมทั้งท่านผู้ใหญ่ท่านผู้นำทุกคน นะครับมีความเดือดร้อนเรื่องนี้มากกังวลเรื่องนี้
ได้ทำนี้ได้มีอยู่เยอะมากผมต้องการหลักฐานทุกอย่างที่มีเพราะว่าตรงส่วนนี้เนี่ยเราคิดว่าถ้าเกิดต่อไปเปิดการลงทุนแล้วมีคนมา
แล้วก็ท่านเองก็ได้ฝากไว้สองคำถามอยากจะให้ทางผู้ประกอบการค่ะตอบคำถามข้อกังวลของสองคำถามสุดท้ายก่อนนะคะ
好，非常感谢这位乡亲提出来的对我们这个工厂有这么多质疑的问题。我首先说一下，我。
เรื่องว่าการที่บริษัทเนี่ยจะอยู่ร่วมกับชุมชนให้ได้เนี่ยอยากให้บริษัทเนี่ยแสดงความจริงใจนะคะทุกๆอย่างที่บริษัทดำเนินการ
กว่าจะโอ้ไม่จริงๆเขาอาจจะไม่วิ่งทางนี้แต่ถ้าวิ่งทางเดียวทางนี้มันได้หรือเปล่าก็ต้องไปดูอันนั้นก็ว่าไปนะครับแต่พูดถึงนะวิ่งทางนี้ไม่ดีหรอกวิ่งทางโรจนะเพราะมันเป็นลูกคลื่นเหมือนกับท่านสอบตว่าน่ะมันเป็นลูกคลื่นแล้วรถมันโอ้โห คนที่ไปดีเฟนเขาน่ะนะพี่ทอม เนี่ยแล้วเขาก็ไม่ได้ดูเลยเนี่ยท่อน้ำก็อยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วรถถ้าวิ่งเข้ามา